You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
You ask I answer สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็คือเป็นคำถามที่มาแจก มาจาก MDTL เรารู้อยู่แล้วว่าคุณคือใครนะฮะ ขอบคุณครับสำหรับคำถาม ถามมาเรื่องของ yeah thank you for your question ถามว่า hurry up เนี่ยมันคือเร็วเข้าหรือเปล่า Hurry up hurry up คือแบบเฮ้ยเร็ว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 ดิเร็ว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 เฮ้ยเร็วเข้าหน่อย hurry up come on hurry up เร็วเร็วหน่อยอะไรเงี้ย ความหมายมันเหมือนกับ quickly come on quickly ทำให้แบบอย่างเร็วๆหน่อยได้ไหม สมมุติว่าเฮ้ยกำลังรอเพื่อนกินข้าว เฮ้ยนี่จะต้องไปเรียนแล้ว แต่ว่าเพื่อนยังนั่งกินข้าวไม่เสร็จเลยเฮ้ย come on hurry up I have class I have class now come on hurry up อะไรทำนองนั้นนะครับหรือว่าจะเป็น quickly ก็ได้ โอเค come on come on can you eat quickly I have class now and I have to go now do you wanna go with me อะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็คือใช้ในแง่มุมของว่าให้อีกคนหนึ่งอะทำอย่างเร็วๆขึ้นนั่นเองนะครับ พอได้ไหม อะไรก็จะหมดเวลาฮะหืม What โอเคหมายถึงอะไรงงความหมายของไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ใกล้จะหมดเวลาคืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ความหมายของมันให้ทำให้เร็วๆขึ้น hurry คือการทำให้เร็วๆขึ้น อะไรทำให้แบบว่าอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าเราอยากให้ใครทำอะไรให้เร็วๆขึ้น ให้ทำสิ่งนั้นให้เสร็จ เพื่อที่เราจะทำอย่างอื่นต่อคือเฮ้ยเร็วๆเข้าหน่อย เร็วๆหน่อย อะไรอย่างนี้ ก็คือ hurry up นั่นแหละฮะอ่าฮะเขางงกันใหญ่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ คือไม่ว่าเราจะรีบทำอะไรคือว่า เฮ้ย เร็วๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นอย่างนั้นแหละ Come on hurry up hurry up we are going to miss the train เฮ้ย เร็วๆเข้าหน่อย เดี๋ยวก็ตกรถหรอกอะไรเงี้ย คือให้เร็วๆเข้า เฮ้ย เร็วๆเข้าหน่อย อะไรเงี้ย ในทุกๆสถานการณ์เลย แค่จะให้อีกคนหนึ่งเนี่ยทำอะไรให้เร็วขึ้น เท่านั้นเองนะครับ หรือจะใช้คำว่า quickly ก็ได้ Come on quickly we are going to miss the train อะไรทำนองนี้นะฮะ เคลียร์เนาะ โอเค Good job. Okay, and this is You Ask, I Answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป